คาเฟ่ชาเขียว at สมุทรสาคร Tachuhouse นะคะ คาเฟ่ที่นี่นะคะจะมีชาเขียวที่หลากหลาย และเมนูชาเขียวที่หลากหลายเช่นกัน มีทั้งขนม มีทั้งน้ำ มีทั้งไอศครีม ร้านออเดอร์ของเขาคือบ่ายสามนะ อยากให้ทุกคนรีบมาไม่งั้นขนมหมดไวมากๆ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ มีหลากหลายมุมมากๆนะ มีนกให้ชื่นชมด้วย แล้วก็มีมุมถ่ายรูปที่หลากหลาย บรรยากาศร่มรื่น และตอนนี้ยีก็มาดูบรรยากาศแล้วก็มารออาหาร และตอนนี้อาหารกำลังมาเสิร์ฟแล้วแอมชี่ไปเอามาจากในร้านนะคะ เราต้องไปรับอาหารเองที่เคาน์เตอร์นะทุกคน และนี่ก็คือขนมที่ยีสั่งนะคะ จะมีชูครีมแล้วก็ไอตารางตารางจำชื่อไม่ได้นะ แล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ จะเป็นชาเขียวมะพร้าวนะคะ แล้วก็ชาเขียวลาเต้นะคะ อร่อยมากทุกคนอยากให้ทุกคนมาลองมากๆ ดูดิขนมเต็มสิบเครื่องดื่มเต็มสิบบรรยากาศเต็มสิบนะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะนั่งคุยนั่งชิลนั่งพักผ่อนได้สบายๆร่มรื่นร่มรื่นแบบลมเย็นๆเลย ทุกคนอย่าลืมมานะคะ ถ้ามาจังหวัดสมุทรสาครมาเลยค่ะ ทาชูนะคะเฮานะคะ
อี ในในทางนี้ก็มี เออ